ประเด็นก็คือว่าเมื่อวานนี้ หลังจากประชุมกันเสร็จเนี่ยใช้เวลาประมาณ เก้าสิบ นาทีค่ะ
อืม
ทางกองทัพบกของเราเนี่ยก็แถลงออกมาว่าได้ข้อตกลง สาม ข้อนะก็คือแบบโอเคยึดตาม
อืม
เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม แล้วก็ต้องมีการพูดคุยกันทวิภาคีอ่าสองประเทศนะ อีก สองถึงสาม สัปดาห์เดี๋ยวจะมีการคุยกัน แล้วก็ลดการเผชิญหน้า
อืม
อันนี้คือสรุปสำนวน แล้วบอกว่าการพูดจาการเจรจาเป็นไปด้วยดี <laughs> คือแบบโห
อืม อืม
อย่างกับเจรจากันกลางทุ่งลาเวนเดอร์
คือคือ อันนี้มันก็เป็นหลักการ
ทั่วไป
ทั่วไปนะครับเวลาที่เอ่อคุยกันเนี่ยเขาก็จะต้องทราบสร้างภาพบรรยากาศแบบนี้
ทั่วไปทั่วไป ค่ะ ใช่ ก็คือจะคุยกันผ่านคณะกรรมการเขตแดนร่วม
อืม
เจ บี ซี นะคะ
อืม
แต่ทีเนี้ยปรากฏว่าช่วงดึกอะ
อืม
ช่วงดึกที่ผ่านมา เฮ้ย กัมพูชามันไม่ได้พูดเหมือนเราอ่ะพี่กอง
อืม
สามข้ออาจจะเหมือนกัน แต่ปรากฏว่ากองบัญชาการทหารสูงสุดกัมพูชาเนี่ยออกแถลงการมา สี่ ข้อ
อืม
ข้อที่สี่นี่แหละที่มีปัญหาแล้วสมเด็จฮุนเซนเอาไปโพสต์ใน Facebook ค่ะ
อืม
ข้อที่สี่บอกว่ากัมพูชาจะไม่ถอนกำลังหรือวางกำลังโดยไม่ติดอาวุธณจุดที่เกิดการปะทะ ไม่ถอนกำลัง
อืม
แล้วก็ไม่วางอาวุธด้วย
อืม
เพราะบริเวณดังกล่าวกัมพูชาครอบครองมาตั้งแต่ก่อนมีการลงนาม เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ พี่ก้อง
อ่า นะเท่ากับประกาศเลยว่านี่ที่ของเขา
เออ ถูกต้อง ตอนท้ายเนี่ยระบุบอกว่าทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องต้องกันและยอมรับใน สี่ ข้อข้างต้น
อืม
เฮ้ย เราอะสามข้อ คุณโผล่มาข้อสุดท้ายแล้วมาลักไก่ตีหัวบอกว่าเราเห็นพ้องและยอมรับใน สี่ ข้อข้างต้น หารือกันสิ้นสุดตอน สิบหกนาฬิกาสิบห้านาที ทั้งๆที่ความจริงเนี่ยเราเห็นด้วย
อืม
สาม ข้อด้วยกัน ก็คือให้คุยกันผ่านคณะกรรมการ เจ บี ซี เดี๋ยวอีกสองสาม
อืม
สัปดาห์นี้คุยกัน แล้วก็ให้ห่างจากจุดปะทะกันเนี่ยห่างออกมา สองร้อย เมตร ถอยหลังออกมาคนละ
อืม
สองร้อย เมตร และรักษาความสัมพันธ์ที่ดีเอาไว้ น่าสนใจค่ะ อันนี้เป็นข่าวลึกต้องขอบคุณคุณวาสนานานุ่วมที่โพสต์เอาไว้แล้วก็เล่าให้ฟังว่าจริงๆเนี่ยมันไม่ได้เจรจาหอมหวานใดๆนะคะ คุณวาสนานานุ่วมบอกว่าผบ.ไทยกับผบ.กัมพูชาเนี่ยคุยกัน เก้าสิบ นาที และไม่ได้จบลงด้วยความสวยงาม หรือความราบรื่น หรือความสำเร็จ แต่กำลังจะตามมาด้วยปัญหาและความเสียเปรียบของฝ่ายไทยค่ะ
อืม
คุณวาสนาบอกแบบนั้นเลยนะคะ คือสรุปต้องตรงกันเนี่ยมี สาม ข้อ ถอยกำลังออกมาจากจุดที่เป็นจุดความขัดแย้ง ก็น่าจะ สองร้อย เมตรตามที่บอกไป แล้วก็รอการเจรจาของคณะกรรมการชายแดนระดับภูมิภาค อาร์ บี ซี และคณะกรรมการปักปันเขตแดนหรือ เจ บี ซี ซึ่งกำลังคุยกัน สองถึงสาม สัปดาห์นี้ ก็คือประมาณกลางเดือนมิถุนายน และ สาม คือให้อยู่ร่วมกันด้วยความระมัดระวังอดทน ให้ผู้บังคับบัญชา ดูแลอย่างใกล้ชิด อันนี้เป็น สาม ข้อที่เป็นรายงานจากฝั่งไทยเหมือนจะราบรื่นสวยงามค่ะ มีเอกสารมีอะไรแจก แต่ปรากฏว่า ถ้าดูแล้วเนี่ยเขมรเขมรตอนนี้เข้าไปยึดถึงแนวต้นพญาสัตบรรณหรือต้นตีนเป็ดนะคะซึ่งถ้าตรงต้นพญาสัตบรรณตรงนั้นเป็นเขตของไทยค่ะไม่ใช่พื้นที่อ้างสิทธิ์แต่ประการใด แต่ตามรายงานข่าวบอกในที่ประชุมผบทบกัมพูชาเขายืนยันแน่นหนักเลยนะพี่ก้องว่าตรงนั้นเป็นที่ของเขาเขาอยู่มาก่อน
อืม อืม
เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ดังนั้นเขาจะไม่ถอนกำลังออกจากพื้นที่ตรงนี้เด็ดขาด
อืม
ซึ่งเรื่องนี้ไม่มีในคำแถลงของฝ่ายกองทัพไทยค่ะแต่มันไปโผล่อยู่ในคำแถลงของกองทัพกัมพูชาและฮุนเซนโพสต์ผ่าน Facebook ค่ะ ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่ากัมพูชาเนี่ย ประกาศดินแดนอธิปไตยของตัวเองบนโต๊ะเจรจาครั้งนี้และได้รับความเห็นชอบจากผบ.ฝ่ายไทยเฮ้ยคุณวาสนาพูดแบบนี้เลยนะ ซึ่งแปลว่าคุณวาสนาวิเคราะห์ว่าเขาไม่ได้มาเล่นๆนะกัมพูชา
อืม
เพราะรู้สึกเสียเปรียบแต่มาเพราะเขาก้าวขาเข้ามาในแผนของเขาก้าวหนึ่งแล้วตามรายงานข่าวบอกที่ประชุมไม่ได้ท้วงติงหรือทักท้วงหรือแย้งด้วยนะคะแม้เราจะเตรียมข้อมูลภาพถ่ายทางอากาศไปแล้วก็ตาม
อืม
การเจรจาครั้งนี้ผบทบไทยพูดก่อนแล้วก็สรุปออกมาทั้งหมด สิบเอ็ด ประเด็นค่ะซึ่งในจำนวนนี้เสนอให้ทั้งสองฝั่งเนี่ยถอนออกจากแนวต้นพญาสัตบรรณฝ่ายละ สองร้อย เมตรแล้วค่อยไปคุยกันในระดับ อาร์ บี ซี และ เจ บี ซี พอพูดจบปุ๊บนะพี่ก้องคุณผู้ชม
อืม
ผบทบกัมพูชาตอบมาทั้งหมด สิบสี่ ประเด็นคือไม่ฉันเตรียมมา สิบสี่ ประเด็นต้องเป็น สิบสี่ ประเด็นของฉัน
อืม
แล้วโยนไปในที่ประชุมเลยแต่หลักๆก็คือเขาจะไม่ถอยออกจากแนวต้นพญาสัตบรรณอ้างว่ากัมพูชาอยู่มาก่อน เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม อะค่ะ
อืม
ซึ่งเรื่องนี้น่าสนใจว่าแล้วทำไมไม่มีในรายงานของฝั่งไทย กัมพูชาเป็นฝ่ายขอเจรจาก่อนแล้วเขารอวันนี้มานานมากแล้ว
อืม
มีการยั่วยุลุกล้ำอธิปไตยดูได้จากสนามเพลาะหรือคูเลตที่ขุดเข้ามาขุดมาสองครั้งแล้วแล้วขุดได้ยาวหกร้อยห้าสิบเมตร ขุดมานานแล้วซึ่งตรงนี้ แสดงให้เห็นว่านี่คือแผนที่เขาเตรียมการมา แล้วก็ยืนยันผ่านฮุนเซนและฮุนมาเน็ตว่ากัมพูชาจะปกป้องมาตุภูมิของตนเองและอธิปไตยของตนเองโดยเฉพาะต้องการให้มีการแก้ไขกฎหมายระหว่างประเทศที่ฝ่ายไทยเราเนี่ยเคยระมัดระวังว่ากัมพูชาเนี่ยจะเอาเรื่องสถานการณ์ไปฟ้องศาลโลกแม้ว่าเราจะไม่รับอำนาจศาลโลกตั้งแต่กรณีปราสาทพระวิหารแล้วก็ตามแต่เขาก็สามารถฟ้องฝ่ายเดียวได้นะคะหรือจะไปฟ้ององค์การสหประชาชาติที่ไทยเราเนี่ยยังเป็นสมาชิกอยู่หรือมันต้องมีช่องทางใดๆแน่นอนไม่งั้นเนี่ยเขาไม่เร่งเปิดเกมเร็วขนาดนี้ คุณวาสนาบอกว่าภาพที่ออกมาจับมือยิ้มแย้มแจ่มใสแต่เราไม่รู้เลยว่ากัมพูชาเตรียมอะไรเอาไว้และแถลงการที่ออกมาเมื่อคืนนี้ เห็นได้ชัดเลยว่ากัมพูชาตั้งใจจะประกาศว่าตรงนั้นเป็นดินแดนของกัมพูชาและอ้างว่านี่ไงผบทบฝ่ายไทยก็รับทราบแล้วด้วย แม้เราจะมีหลักฐานว่าเขมรเนี่ยไม่ได้อยู่ตั้งแต่ก่อนปี สองพันห้า ห้าร้อยสี่สิบสาม แต่เพิ่งเข้ามาช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ก็ตาม เริ่มจากไหนเผาศาลาตรีมุขไง นั่นเกิดประมาณต้นเดือนมีนาคมค่ะ จากนั้นก็คลืบคลานเข้ามา ขุดสนามเพลาะขุดมันไปเลยสองครั้ง เราควรจะแย้งในการประชุมเมื่อ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมา เพราะ ทหารไทยก็รู้ศาลาตรีมุขไม่ใช่ไฟไหม้ปกติ เป็นการจงใจเผาค่ะ แล้วก็ลุกล้ำมาจนถึงแนวพญาสัตบรรณซึ่งเป็นเขตแดนของไทยอะค่ะ อย่างไรก็ตามคุณวาสนาบอกว่าได้รับแจ้งจากกรมสนธิสัญญาเป็นข้อความที่ส่งมาถึงกองทัพ ยืนยันพิกัดพญาสัตบรรณและแนวปะทะเป็นดินแดนของไทย แล้วเตือนฝ่ายกองทัพเวลาพูดหรือให้ข่าว อย่าไปบอกว่าตรงพญาสัตบรรณนั้นเป็นพื้นที่อ้างสิทธิ์นะคะ นั่นเป็นพื้นที่ของประเทศไทยอย่างชัดเจนโดยเฉพาะนี่ค่ะ แม่ทัพภาคสองและโฆษกกองทัพบกให้สัมภาษณ์วันที่มีเหตุเกิดขึ้นวันนั้นเนี่ยท่านใช้คำว่าพื้นที่อ้างสิทธิ์ไม่ได้ค่ะ ตรงพญาสัตบรรณมันคือที่ของประเทศไทย ดินแดนของประเทศไทย และกัมพูชาล้ำเขตเข้ามาถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร พอล้ำปุ๊บจึงเกิดการปะทะกัน ทีนี้พอไม่มีทหารไทยอยู่จุดไหนเนี่ยเขมรมันก็ค่อยๆลุกเข้ามาเรื่อยๆ
อืม
อย่างเหตุการณ์ล่าสุดเนี่ย ยี่สิบเก้า พฤษภาคม หกแปด ก่อนการเจรจาของผบทบเนี่ย ช่วงเช้ามีรายงานข่าวนะคะ ว่าทหารกัมพูชายิงปืนขึ้นอีกประมาณ ยี่สิบ นัด จากแนวต้นพญาสัตบรรณพุ่งมาฝั่งไทยค่ะ ทหารไทยได้รับคำสั่งว่าไงรู้ไหมพี่ หยุดยิงไม่ให้ยิง ก็เลยไม่ได้มีการตอบโต้
อืม
คาดว่ากัมพูชายิงเพื่อเช็คค่ะ ว่าทหารไทยถอยออกไปจากแนวที่กำหนดแล้วหรือยัง ทหารไทยถอยแต่กัมพูชาขยับเข้ามา นี่คือกัมพูชาและสาเหตุที่กัมพูชาประกาศบนโต๊ะเจรจาว่าทหารกัมพูชาถอยไม่ได้ อันนี้เพิ่มเติมเอง
อืม
แล้วทหารไทยจะเอาไง
ครับ
จะอยู่อย่างนี้ไหม และอันนี้เป็นเรื่องจริงหรือไม่ ถ้าเรื่องจริงทหารไทยยอมได้อย่างไร
อ่ะโอเค หนึ่งเนี่ยนะกองทัพเองต้องออกมาแถลงนะว่ายังไงนะฮะ
ชี้แจง ใช่ใช่
คือโอเคด้านหนึ่งเนี่ยคนเขาก็ให้กำลังใจทหารนั่นแหละแต่ว่าจะปล่อยแบบนี้ไม่ได้
ค่ะ
นะครับเราบอกสามเขาบอกสี่แล้วเป็นสี่ที่เอ่อเป็นการแสดงเอ่อความ ครอบครองนะในพื้นที่ที่เป็นของเรานะครับ